สวัสดีครับร้านเบนออดิโอครับผมคลิปนี้จะมารีวิวนะครับสินค้ามือสองนะครับวันนี้ผมก็ได้สินค้ามือสองนี่ครับเข้ามาหลากหลายรายการนะครับผมบ่ว่าจะเป็นไมค์ลอยนะครับไมค์ลอยก็มีทั้งหมดอยู่ห้าชุดนะครับแล้วก็ สายลำโพงมือสองครับได้มานิดหน่อยครับสายสัญญาณมือสองได้มานิดหน่อยแล้วก็ มี rack นะครับ rack อ่าพลาสติกสองใบนะครับแล้วก็เป็น network นะครับ network ก็จะมีอย่างละสองตัวนะครับผมมีทั้งเบิดอยู่หกตัวนะครับ แล้วก็จะเป็นคอร์ดนะครับ ดี บี เอ็กซ์ แท้นะครับผมแล้วก็ เป็นพวก power นะครับ power amp มือสองนะครับ C channel มาสามตัวนะครับแล้วก็มีลิ้นชักไมค์นะครับแล้วก็มีอ่า mix นะครับตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ในส่วนของดอกลำโพงนะครับนี่ครับดอกลำโพงสิบสองนิ้วนะครับสิบสองนิ้วสิบห้านิ้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพานะครับไล่เบิ่งแต่ละรายการนะครับผมว่า อ่าราคาจังไดนะครับแต่ว่าผู้ใดสนใจนะครับผม ผู้ใดสนใจอยากจะสั่งซื้อนะครับผมช่องทางการติดต่อสั่งซื้อสินค้าก็ มีอ่าสองทางนะครับก็คือทางโทรศัพท์นะครับโทรเข้ามาเบอร์นี้นะครับเด้อนะครับผมนี่ครับฝากเบอร์ไว้ก่อนกันแล้วกันนะครับศูนย์แปดสามนะครับสามสี่สามอ่าสองเจ็ดสามเจ็ดนะครับเบอร์โทรกับเบอร์ไลน์นะครับผม add ไลน์ add ไลน์กับ add ไอ ดี เบอร์นี้ได้มาได้นะครับผมเข้ามาสอบถามได้นะครับเดี๋ยวมื้อนี้เรามาเบิ่ง network ก่อนนะครับ network อเมเจอร์ครับผมนะครับตัวนี้เป็น อ่ากลางสามแหลมสองนะครับผมถอดออกจากตู้อเมเจอร์แท้นะครับนี่นะครับได้มาสองตัวครับผมได้มาสองตัว ตัวนี้ถ้าซื้อใหม่ก็อยู่ตัวละพันห้านะครับผมนะครับตัวละพันห้านะครับมือสองตัวนี้ผมขายตัวละพันครับนี่ครับผู้ใด รุ่นใหม่นะครับผมเป็นรุ่นใหม่นี่ครับตัวละหนึ่งพันบาทนะครับพร้อมสายให้พร้อมนี่ครับสาย บักหลายเลยนะครับแถมให้พร้อมนะครับตัวละหนึ่งพันบาทนะครับผมมีสองตัวนะครับเด้อนะครับสำหรับ network อเมเจอร์นะครับแล้วก็ มาเบิ่งของ อ่ามีสายตัวนี้ออกเนี่ยอันนี้เป็นของ อิหยังนี่โมเดลสิบสอง อาร์ ซี เอฟ นะครับผมนี่ครับตัวนี้ก็โอ้เสียงดีครับผมนี่ครับเสียงดี ตัวนี้เป็นกลาง กลางหนึ่งนะครับกลางหนึ่งแหลมหนึ่งนะครับผมนี่ครับหนึ่งคูณหนึ่งนะครับสิบห้านิ้วได้สิบสองนิ้วได้นะครับตัวนี้ตัวละหกร้อยครับผมนะครับตัวละหกร้อยบาทมีสองตัวนะครับนี่ครับ ตัวละหกร้อยบาทนะครับ ซื้อสองตัวส่งให้ฟรีนะครับผมนี่นะครับตัวละหกร้อยนะครับ แล้วก็จะมีของสร้างน็อตครับ นี่ครับของน็อตซาวนะครับผมน็อตซาวสารคามนะครับอันนี้ของตู้อเมซอนนะครับ ตัวนี้เป็นกลางสองแหลมสองนะครับผมหรือว่ากลางสองแหลมหนึ่งก็ได้นะครับตัวนี้ซื้อไม้ตัวละพันสองครับไอ้น็อตเราขายตัวละพันสองนะครับตัวนี้มือสองครับผมผมขายตัวละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมตัวละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเอาสองตัวส่งให้ฟรีนะครับครับสองตัวหนึ่งพันห้านะครับผมหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับส่งฟรีนะครับของน็อตซาวนะครับผม มาเบิ้งของ rack ครับผมนี้ครับมาเบิ้งกล้อง rack นะครับมีสองใบครับกล้อง rack มีสองใบนะครับใบบนนะครับขนาด ซี ยู ลึกสิบเจ็ดนิ้ว ซี ยู ลึกสิบเจ็ดนิ้วมีฝาดินี่ครับฝาครับฝามันแบบนี้ ฝาก็สวยงามนะครับผมสวยเลยนี่ครับภายในก็สวยๆครับแรกสวยๆเลยบ่แตกนะครับบ่มีตำหนิบ่แตกบ่มีหม่องแตกนะครับผม ซี ยู ลึกสิบเจ็ดนิ้วครับผมซื้อไม้กับใบละ สองพัน กว่าบาทนะครับ สองพัน ปลายๆนะครับตัวนี้มือสองครับผมใบละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับใบละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับขนาด ซี ยู ลึกสิบเจ็ดนิ้วนะครับใส่ power ขันใส่ เพาเวอร์ทาบ นะครับ power สอง ยู ก็ได้สองตัวครับกล้องนี้ได้สองตัวเอาลงไปเฮา เราการมาเบิ่งใบรางครับความลึกพอกันก็ใบเมื่อกี้แหละสิบเจ็ดนิ้วนะครับจากนี้นะครับวัดจากนี้ ฮอดนี้นะครับบ่รวมฝาด้วยครับเด้อนะครับสิบเจ็ดนิ้วนะครับใส่พวกแอมทาบแอม เอฟ เอ ได้นะครับตัวนี้สิบเจ็ดนิ้วความสูงขนาด แปด ยู ครับ แปด ยู ก็ใส่ได้สี่ตัวนะครับใส่ power ได้สี่ตัว power ขนาด สอง ยู นะครับสี่ตัวแต่ว่าคันใส่แบบเนี้ย คันใส่ขนาดแบบเนี้ย ได้แปดตัวครับกล้องนี้ใส่ได้แปดตัวนะครับ แปด ยู นะครับผมนี่ครับ สวยครับกล้องบ่แตกนะครับผมฝาหน้าหลังครบนะครับฝาหน้าก็มีนี่ครับฝาหน้า สวยครับมีฝาหน้าหลังครบใบนี้ขายอยู่ใบละ สองพัน บาทนะครับผมใบละ สองพัน บาทซื้อไม่เกือบ สามพัน นะครับใบนี้ นะครับใบละ สองพัน บาทเอาไป มาเบิ่งในส่วนของ ไมค์ลอยครับนี่ครับ ไมค์ลอยเอาด้านบนก่อนเนาะนะครับอันนี้เป็น ไดเวอร์แลกครับผมนะครับ D ดี บี เอ็กซ์ นะครับผมแท้นะครับ ไดเวอร์แลก ดี บี เอ็กซ์ นะครับย้ำว่าเป็นของแท้นะครับเด้อนี่ครับโลโก้มหาจักรนี่เหลี่ยมๆนี่นะครับเป็นของแท้นะครับ นี่ครับ ซื้อไม่ก็สองหมื่นกว่าแล้วนะครับตอนนี้นะครับ สองหมื่นกับสามหมื่นละมั้งผมว่านี่ครับไดเวอร์แลกนะครับ พี เอ ทู นะครับเป็นรุ่น พี เอ ทู นะครับตัวนี้เล่นง่ายครับรุ่นนี้เล่นง่ายแล้วก็เสียงดีนะครับ เอ่อผู้ใดจะใส่สองทางสามทางนะครับมันมีโปรแกรมสำเร็จรูปนะครับโปรแกรมสำเร็จรูปนะครับเอากะขอไปเลือกใส่งานได้เลยนะครับหรือว่าผู้ใดใส่บ่เป็นนะครับผมใส่บ่เป็นนะครับ ทางร้านบอกก็ได้นะครับบอกทางผมก็ได้นะครับเดี๋ยวตั้งค่าไปให้นะครับอยากได้สองทางสามทางนะครับก็บอกเลยเลยนะครับเดี๋ยวเฮ็ดให้นะครับผมตัวนี้มือสองครับผมหนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับผม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาทคุ้มมากเลยนะครับ คุ้มมากเลยนี่ครับ พี เอ ทู นะครับส่งให้ฟรีนะครับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยบาท อ่ะ ตัวนี้เป็น ไมค์ลอยครับ ไมค์ลอยยี่ห้อโปรยูโรเทคนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับอ่ะ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับโปรยูโรเทคนะครับมีเสา สองตัวนะครับเสาสองต้นครบ นะครับประมาณนี้มาเบิ่งลูกไม้ครับ นี่ครับลูกไม้ ครับลูกไม้สองตัวนะครับหัวกะบ่บูบ่เบี้ยวเนาะนะครับดำไม้กะโอเคอยู่ก็ถือว่าสวยนะครับผม ใส่งานได้ปกตินะครับผมชุดนี้ receiver นะครับผมพร้อมลูกไม้มีสายไฟ เอ ซี แถมให้นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะครับผมอ่ะ นี่ตัวนี้เด้อนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทผู้ใดสนใจก็เอฟมาเลยนะครับมาเบิ่งอันนี้ครับของชัวร์ครับอันนี้ตัวละ หนึ่งพันเก้าร้อย ครับบัดนี้นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับเป็นของชัวร์นะครับรุ่น ยู แอล เอ็กซ์ ดี เอ็กซ์ ดี สี่ นะครับนี่ครับ เป็นไมค์ลอยนะครับคลื่นไมค์นะครับคลื่น U นะครับ ตัวนี้เป็นคลื่น U H S นะครับ นี่ครับมาเบิ่งลูกมันครับ ลูกมันก็ประมาณนี้ครับ นี่ครับผมใส่งานได้ปกตินะครับ ผมใส่งานได้ปกตินะครับ ลูกมันนี่ประมาณนี้นะครับ ชุดนี้นะครับผม receiver นะครับพร้อมลูกนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ ของชัวร์หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ อ่ะผู้ใดสิเอากะติดต่อเข้ามาครับผม หนึ่งพันเก้าร้อย บาทของชัวร์นะครับ มาเบิ้งตัวนี้ครับ นี่ตัวนี้เป็นมิกเซอร์นะครับผมเป็นมิกเซอร์นี่ครับยี่ห้อหยังผม <laughs> อ่านบ่ออก อันนี้เป็นมิกเซอร์นะครับผมเป็นมิกเซอร์นะครับอ่ามี EQ ในตัวนะครับผมมี EQ ในตัวเจ็ด band นะครับเอฟเฟกแท้นะครับผมเอฟเฟกแท้เก้าสิบเก้าโปรแกรมนะครับอ่าเป็นแบบ แอล อาร์ ใส่ไมค์ได้ทั้งเบิดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกตัวนะครับใส่ไมค์ทั้งเบิดหกช่องนะครับแล้วก็จะมีบลูทูธนะครับผมมีบลูทูธมี ยู เอส บี ให้นะครับในตัวนะครับ ตัวนี้เสียงดี ทดสอบแล้วใส่งานได้ปกติทุกช่องนะครับ ไม่มีตำหนินะครับนี่ครับสวยพร้อมใส่นะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับผมตัวนี้ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ผู้ใดเอาก็ติดต่อเข้ามาเลยครับนี่ครับคุ้มค่าครับนะครับเอฟเฟกต์แท้ในราคา หนึ่งพันแปดร้อย นะครับได้ถึงว่าหกช่องไมค์นะครับอ่าเดี๋ยวมาเบิ่งในส่วนของสายสัญญาณมือสองนี่ครับสายสัญญาณมือสองก็ได้มาเล็กน้อยนะครับได้มาจากกล้องแรกเมื่อกี้ละนะครับ อันนี้เป็นสายสเตอร์นะครับผมนะครับสายสองสายสองข้อนะครับหนึ่งเส้นนะครับจะมีแตกมาสองข้อแบบนี้นะครับพร้อมหัวมีอยู่หนึ่งชุดนะครับสองชุดนะครับสองชุดแล้วสามชุด อันนี้สายสี่ข้อนะครับสายสี่ข้อหนึ่งเส้นจะแตกออกมาสี่หัวแบบนี้ครับหนึ่งชุดสองชุดสามชุดนี่ครับอันนี้สายรวมๆครับปักหลายเลยนะครับนี่ครับเอาไปเบอร์นี้ละนะครับเอาไปเบอร์นี้เอาเก้าร้อยห้าสิบบาทพออะเบิร์ดนี้ครับเก้าร้อยห้าสิบบาทนะครับนี่ครับคุ้มค่าครับนะครับคันมันซื้อไม่เก้าร้อยห้าสิบก็สิได้แต่สองเส้นนี่แหละผมส่งแล้วนะครับอ่ะเก้าร้อยห้าสิบบาทครับสายสัญญาณมือสองครับ มาเบิ่งอันนี้เป็นสายลำโพงครับที่มีสายพ่วงอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับสายพ่วงหกเส้นนะครับ สังเกตเบื้องหัวครับมีแต่ของดีเลย เป็นของลีดเบิดครับนี่ครับเป็นของลีดเบิดเลยนะครับ หัวหกเส้นนะครับแล้วก็สิมีสายลำโพงยาวประมาณห้าถึงเจ็ดเมตรได้นะครับเส้นหนึ่งนะครับ ชุดนี้นะครับ ชุดนี้เอาไปหกร้อยห้าสิบบาทครับผมนะครับหกร้อยห้าสิบบาทคุ้มค่าครับนะครับเอาไปเลยหกร้อยห้าสิบบาท เรามาเบิ่งไมค์ลอยครับ ไมค์ลอยมือสองด้านหน้าจะมีสามชุดครับ ตัวนี้ชุดนี้สวยครับ ชุดนี้สวย อันนี้เป็นของ ซี เอ็น ซี ครับ ซี เอ็น ซี นะครับผมลูกไม้โอ้ลูกไม้นี่สวยเลยนี่นะครับใส่งานหน่อยมากเลยครับ สวยนะครับ ตัวนี้สวยเลยครับ ซี เอ็น ซี นะครับผมอันนี้ลูกมันนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นแม่มันนะครับ receiver นะครับ มีชุดใหญ่เสา จากเสาหลังมาหาด้านหน้าให้พร้อมนะครับนี่ครับเบสเซียเลยนะครับ receiver สวยนะครับ มาเบิ่งอุปกรณ์ในกล่อง อุปกรณ์ในกล่องถุงหยังยังครบเบิดอะแดปเตอร์ สายสัญญาณแถมให้ครบนะครับคู่มือใบประกันมีเบิดนะครับกล่องสวยนะครับนี่ ชุดนี้ อ่ะชุดนี้ชุดนี้ จักบาทนี่ชุดนี้ ชุดนี้ สองพันแปดร้อย บาทครับผมนะครับชุดนี้ สองพันแปดร้อย บาทนี่ครับ แบบนี้เลยนะครับผม สองพันแปดร้อย บาทนะครับผู้ใดสนใจก็บอกว่าเป็นของ ซี เอ็น ซี นะครับผม สองพันแปดร้อย บาทนะครับเอาไป ต่อมาครับผมชุดนี้เป็นของ Microtech นะครับผมนี่ครับ ชุดนี้เป็นของ Microtech นะครับเป็นรุ่น เอ็ม ที หนึ่งหนึ่ง ดี นะครับผม หนึ่งหนึ่ง ดี นี่ครับ จากคลิปที่แล้วครับลงขายไปแล้วรอบนึงนะครับรอบนี้ก็ลดราคาลงไปอีกนะครับ เบิ้งลูกไม้ครับ ลูกไม้สวยครับผมลูกไม้สวย นี่ครับพร้อมใช้งานเลยนะครับ ชุดนี้ สามพันสามร้อย บาทครับผม สามพันสามร้อย บาทได้ยังแน่ได้ลูกไม้สองตัวนะครับ receiver ตัวหนึ่งนะครับ receiver ตัวหนึ่ง อ่าเสาไม้นะครับสองสองอันนะครับเสาไม้สองอัน ชุดใหญ่เสานะครับผมสองเซน อะแดปเตอร์นะครับ สายตั้งค่านะครับ แล้วก็ กล้องสวยๆแบบนี้แหละนะครับ ชุดนี้ สามพันสามร้อย บาทนะครับ สามพันสามร้อย บาทอ่ะ ส่งให้ฟรีกันแล้วกันอ่ะ สามพันสามร้อย บาทนี่ไม้สู่ตัวเนี่ยผมส่งให้ฟรีเลยนะครับ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับเด้อนะครับ สามพันสามร้อย บาทเนาะเดี๋ยวมันจะตก มาเบิ่งอีกชุดสุดท้ายครับ นะครับชุดสุดท้ายของไมค์ลอยครับตัวนี้เป็นของยี่ห้อ Shure ครับยี่ห้อ Shure เป็นรุ่น เอ ดี สี่ ดี นะครับผม เอ ดี สี่ ดี นะครับอันนี้เป็น receiver นะครับหน้าตา receiver ก็ประมาณนี้ แล้วก็ลูกไม้นะครับมาเบิ่งลูกไม้นะครับลูกไม้ก็จะประมาณนี้ครับนะครับ ของ Shure นะครับผม เอ ดี สี่ ดี นะครับ พร้อมใช้งานครับแล้วก็จะมี อะแดปเตอร์นะครับมีสายสัญญาณให้แล้วก็ ตัวนี้เป็นรุ่นสี่เสานะครับ จะมีเสาแบบนี้สี่ต้นนะครับสี่เสาสี่ต้น ด้านหลังก็จะมีหม่องเสียบเสาสี่อันครับสี่อัน ชุดนี้ เรียกบาทก็ สามพันสองร้อย บาทครับ สามพันสองร้อย บาทนะครับนะครับสวยพร้อมใส่ครับ สามพันสองร้อย บาทเอาไป ของ Shure นะครับ เอ ดี สี่ ดี มาเบิ่งในส่วนของดอกลำโพงครับนี่ครับดอกลำโพงสิบสองนิ้วนะครับ อันนี้เป็นรุ่น สองร้อย เอส ครับผมนะครับ อี สิบสอง สองร้อย เอส สองร้อย วัตต์ แปด โอห์มนะครับของยี่ห้อ พี Audio ครับมีทั้งเบิดอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ดอกครับผมสภาพเดิมๆสวยๆนี่ครับเดิมบ่เดิมเบิ่งยังไงครับนี่ครับเบิ่งหมวกกันเด้อนะครับไม่มีรอยแกะนะครับไม่มีรอยเปิด ตัวนี้ดอกละ แปดร้อย บาทนะครับผม ดอกละแปดร้อย บาทนะครับ P Audio ยี่ห้อ สองร้อย เอส นะครับนี่ครับ เบิ่งดอกละแปดร้อยมีสี่ดอกครับขายเป็นคู่นะครับลูกค้าจะเอาสองดอกก็ได้นะครับหรือจะเอาเบิดก็ดีนะครับ ดอกละแปดร้อยนะครับอันนี้สิบห้านิ้วครับ สิบห้านิ้วยี่ห้อค่านี้ครับผมดอกละหกร้อยห้าสิบบาทนะครับ ดอกละหกร้อยห้าสิบบาทเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเบิ่ง สิบห้านิ้วสวยครับนี่ครับราคานี่เป็นตาซื้อครับหกร้อยห้าสิบบาทนี่ สวยเลยนะครับมีสองดอกครับผมค่านี้ดอกละหกร้อยห้าสิบบาท อันนึงนะครับอันนี้เป็นดอก เอส เอ ครับนะครับดอก เอส เอ นะครับเป็นรุ่นแบบ คุณๆเด้อครับเป็นของใหม่นะครับ ของใหม่ก็ดอกละพันเก้าร้อยห้าสิบบาทครับผมนะครับตัวนี้มือสองครับผมมือสอง มีทั้งเบิดอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกดอกครับผม ดอกละหนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับสภาพเดิมๆสวยๆ ดอกละหนึ่งพันสองร้อยบาทนะครับ เอ่อดอกลำโพง เอส เอ นะครับผมนะครับ เอส เอ Standard นะครับ เดิมๆสวยๆดอกละ หนึ่งพันสองร้อย บาทมีทั้งเบิดหกดอกนะครับแบ่งขายเป็นคู่ จะเอาสองดอกก็ขายนะครับอันนี้ลิ้นชักไม้ครับนะครับลิ้นชักไม้ของ Compact นะครับผม เปิดเบื้องด้านในนี่แบบนี้นะครับใส่ไม้ได้หนึ่งสองสามสี่ตัวนะครับท่านนี้ก็จะอุปกรณ์ได้นะครับลิ้นชักไม้นะครับ ตัวละห้าร้อยครับผมนะครับเอาไปใส่แล็กนะครับเอาไปใส่แล็กกว่านั้นก็ได้นะครับยัดเข้าไปเลยนะครับแล้วก็ขันน็อต ตัวละห้าร้อยบาทอ่ะ เอาลงไป ลิ้นชักไม้ตัวละห้าร้อยนะครับ อันนี้ power amp นะครับ เหลืออยู่สามตัวนะครับเข้ามาใหม่อันนี้มาใหม่อันนี้มาใหม่นะครับอันนี้อันเก่า อ่า โปรยูโรเทคนะครับผมอันนี้ยี่ห้อโปรยูโรเทค เป็นรุ่น สี่พันแปด คิว นะครับอันนี้ก็ ครับเบียดได้แปดใบนะครับเป็นหม้อแปลงนะครับซื้อไม่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับตัวนี้มือสองนะครับมือสองผมขายอยู่ตัวละ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับสวยพร้อมไส้นะครับเป็น Power Amp สี่ Channel หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับนี่ ตัวละ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ เอ็ม ที สี่แปดศูนย์ศูนย์ คิว อันยกลง มาเบิ่งอีกรุ่นหนึ่งครับอันนี้เป็น Microtech นะครับผมเป็นรุ่น เอ็ม ที สี่ หนึ่งพันห้าร้อย ดี นะครับเบื้องด้านหลัง ด้านหลังอ๋อมันถือตีนเมื่อกี้มันถือตีนนี่ เดี๋ยวจะคัดออกให้นะครับอ่ะ เอ็ม ที สี่ หนึ่งพันห้าร้อย ดี นะครับ นี่ครับ สภาพสวยๆครับราคานะครับผม เอา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับอันนี้ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย นะครับ เดี๋ยวผมขายให้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันกับห้าร้อยบาทนะครับผมนี่ครับสวยๆเลย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ Power Amp C Channel ครับผมยี่ห้อ Microtech เป็นรุ่น เอ็ม ที สี่ หนึ่งพันห้าร้อย ดี นะครับเอาลงไป มาเบิ่งตัวสุดท้ายครับผมสุดท้ายนะครับ MyNPE นะครับตัวนี้ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทคือกันนะครับลดลดลงไปจากราคาไปนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับ MyNPE เป็นรุ่น เอช วี สี่หมื่นหนึ่งพัน นะครับ เป็น Power Amp สี่ Channel นี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ขับเบสหรือว่าเอาไปขับเบสสี่กลางสี่ตัวเดียวจบเลยนะครับผมนี่ครับแรงนะครับแรงๆเลยนะครับ ตัวบักใหญ่เลยพุ่นนะ สวยครับฝาหลังก็สวย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับ Power Amp เอ็ม พี อี ตัวนี้นะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ มีแค่นี้แหละครับผมสินค้ามือสองนะครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผู้ใดรับชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ